สวัสดีค่ะขิงเย่ค่ะ คลิปนี้นะคะขิงจะมาบอกกับทุกคนว่าถ้าจะมาเที่ยวสิงคโปร์เนี่ยต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ถึงจะเที่ยวได้อย่างสบายไม่อัตคัดขัดสนนะ อย่างที่เรารู้กันดีนะทุกคนว่าสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่ค่าครองชีพสูงติดอันดับโลกเลยนะ เริ่มจากค่าตั๋วเครื่องบินนะทุกคนที่ขิงได้มาในครั้งนี้นะ ขิงได้มาไปกลับในราคา 3,800 บาท ซึ่งเป็นตั๋วในช่วงโปรปกติ ก็คือไม่ใช่ช่วงที่ถูกมาก แล้วก็ราคา 3,800 บาทที่ขิงจ่ายไปในครั้งนี้ทุกคนขิงรวมกับราคากระเป๋าที่ขิงโหลดแล้วนะอีก 20 กิโล ต่อไปนะทุกคนก็คือเรื่องของที่พักนี่ทุกคนดูวิวที่พักของขิงก่อน อันนี้คือวิวห้องราคา 3,300 บาทนะ แต่ว่าสิงคโปร์อ่ะเขามีที่พักให้เราเลือกหลายเกรดนะทุกคน เราไม่จำเป็นต้องพักห้องราคา 3,300 หรือ 4,000 หรือ 5,000 6,000 อะไรก็ได้ ค่าที่พักของสิงคโปร์มันค่อนข้างราคาสูง เพราะว่าที่สิงคโปร์เนี่ยเขามีพื้นที่น้อยด้วยความที่เมืองเขาเป็นเกาะใช่ไหมอย่างที่ทุกคนรู้ดี เพราะฉะนั้นเวลาเป็นพื้นที่ที่เป็นที่ดินที่เขาจะมาซอยทำตึกทำที่พักอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมีราคาสูง ยิ่งถ้าเป็นที่พักที่อยู่ใกล้กับแนวรถไฟฟ้าสะดวกเรื่องเดินทางหรือว่าเรื่องหาของกินอะราคาที่พักอะมันก็จะราคาสูงขึ้นอีก แต่ว่าขนาดของห้องที่พักอะเราก็จะไม่ได้ใหญ่โตมาก แล้วก็สำหรับใครที่อยากพักโรงแรมไม่ได้อยากนอนรวมกับคนอื่นนะ ราคาที่พักที่ขิงเคยพักและถูกที่สุดที่ขิงได้ก็คือคืนละประมาณ 1,400 บาท ซึ่งเป็นโรงแรมในเครือนะทุกคน แล้วก็เป็นที่รู้จักดีของนักท่องเที่ยวไทยหลายๆคนนั่นก็คือโรงแรมฟาแกนฟาแกนเนี่ยเขาก็จะมีหลายสาขานะ เลือกเอาตามที่ตัวเองอยากได้ใกล้ตรงไหนสะดวกตรงไหน อย่างของขิงพักที่สาขาเอเมอรัลก็สะดวกดี แต่ว่าไกลรถไฟฟ้าหน่อยแต่ใกล้ของกินต่อไปน้ำดื่มนะคะทุกคน น้ำประปาของสิงคโปร์เนี่ยเป็นน้ำประปาที่กินได้ เพราะฉะนั้นน้ำที่ขายตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้านต่างๆอะไรเงี้ยเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว หรือคนสิงคโปร์เองก็ตามที่แบบไม่ได้พกน้ำอะไรเงี้ยก็จะราคาสูงอย่างขวดเนี้ยขิงซื้อมาจาก Garden by the Bay ขวดเนี้ยก็คือราคา 2 เหรียญดอลลาร์สิงคโปร์คิดเป็นเงินไทยก็ 46 บาทเลยนะทุกคนกับน้ำขนาด 600 ml เนี่ยต่อไปนะขิงจะให้ดูความต่าง ถ้าเราซื้อขวดใหญ่ขวดแบบนี้ที่ไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อนะ ร้านที่เป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตของเขาอ่ะ อันนี้คือราคา 0.7 ดอลลาร์สิงคโปร์คิดเป็นเงินไทยก็คือ 16 บาท ดูความต่างของปริมาณที่เราได้นะทุกคน เพราะฉะนั้นน่ะถ้าใครไม่ได้มายเรื่องกินน้ำประปา เราสามารถซื้อ 1 ขวดเป็นต้นทุน แล้วก็กรอกน้ำประปาในห้องไปกินตามสถานที่ที่เราออกไปเที่ยวได้ แต่ถ้าใครรู้สึกว่า กระดักกระเดิดไม่ชินที่จะกินน้ำประปาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่ชิน ซื้อขวดใหญ่แบบนี้ แล้วก็กรอกใส่ขวดเล็กพกติดตัวไปกินระหว่างวัน ส่วนราคาค่าอาหารนะทุกคนสำหรับที่เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แพงจนกินไม่ได้นะ ถ้าเรากินตามที่มันเป็นศูนย์อาหารแบบนี้ราคามันก็จะเริ่มต้นถ้าเป็นข้าวที่เป็นจานจะเริ่มต้นที่ประมาณ 4 เหรียญแต่ว่าถ้าเป็นพวกซาลาเปาหรือว่าอาหารเครื่องเคียงอะไรเงี้ยราคามันก็จะอยู่แถวๆเนี้ย4 5 6 เหรียญแพงๆเลยก็ประมาณ 10 เหรียญนะทุกคนเป็นเงินไทยก็ประมาณ250 เอ้ย230 บาท ก็ราคาประมาณนี้ถ้าแบบกินแพงๆนะ แต่ถ้ากินถูกๆอย่าง 4-5 เหรียญมันก็ประมาณ100ทุกคนแล้วก็ส่วนค่ารถไฟฟ้า MRT ของเขาเนี่ยก็คือถูกมากๆเลยนะ ถูกสุดเนี่ยก็คือ 0.83 อันนี้คือถูกสุดแล้ว 0.83 คิดเป็นเงินไทยก็คือ 20 บาทนะทุกคน อันนี้เป็นราคาเริ่มต้นแล้วอันราคานี้จะเป็นราคาที่เราใช้บัตร Easy Link ในการซื้อนะ หรือว่าเป็นบัตรที่มันเป็นบัตรขึ้นรถไฟฟ้าแบบนี้ แต่ถ้าเราซื้อแบบเป็นซิงเกิลอ่ะ เป็นตั๋วแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่เราหยอดอ่ะ ราคามันจะสูงขึ้นเป็น 1.5 เห็นปะความแตกต่างของราคาทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าใครมาเที่ยวนะ ก็แนะนำว่าควรจะมีบัตร Easy Link บัตรที่ใช้แทนเงินสดแบบนี้ เพราะว่าเราจะได้ราคาที่ถูกลง แล้วก็สถานีที่ไกลสุดนะ แล้วก็ค่าโดยสารแพงที่สุดนะ ก็คือ 2.4 ดอลลาร์สิงคโปร์ แค่นี้เอง คิดเป็นเงินไทยก็ 55 บาทนะทุกคน อันนี้ก็คือสุดสายแล้ว ทุกคนดูความพยายามของมดในการแบกอาหารกลับบ้านสิ มดยังทำงานหนักขนาดนี้ ขนาดมดนะยังแข็งแรงและแข็งขันขนาดนี้ทำงานแต่เช้าในวันเสาร์ด้วย ทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปเดียวที่ถ่ายข้ามวันข้ามไปเรื่อยๆนะเพราะขิงอยากให้เห็นค่าใช้จ่ายจริง ๆ ที่มันเกิดขึ้นอ่ะ ค่าต่อมาก็คือค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวที่สิงคโปร์นะทุกคนมันจะมีที่ท่องเที่ยวทั้งแบบเสียเงินแล้วก็ไม่เสียเงินสำหรับที่ท่องเที่ยวที่เสียเงินเนี่ยมันก็จะราคาสูงนิดนึงเพราะว่าสถานที่เที่ยวของสิงคโปร์ส่วนใหญ่เป็นที่เที่ยวที่แบบมีกิจกรรมข้างในอ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเหมือนเก็บค่าเข้าอ่ะแพงอย่างสิงคโปร์ไฟเออร์อย่างเงี้ยที่เราต้องไปนั่งชิงช้าอะไรเงี้ยขิงก็เสียไป700 กว่าบาทต่อคน ส่วน Universal ก็อย่างที่เรารู้กันเนาะราคามันก็จะสูงอยู่แล้ว ราคามันก็จะอยู่ที่ 1,600 1,700 อย่างค่าเข้าพิพิธภัณฑ์อย่างเงี้ยก็ตกคนละเกือบ 500 บาท เพราะว่าพิพิธภัณฑ์เขาอ่ะมันมีเทคโนโลยีแล้วก็สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของเราได้จริงๆอ่ะถ้าอยากได้ถูกถ้าอยากได้ตั๋วพวกนี้ในราคาถูกก็มีอยู่ 2 ช่องทางก็คือ 1 ซื้อออนไลน์ล่วงหน้ามากับ 2 ใช้วิธีเดียวกับขิงคือการซื้อมาซื้อที่ร้านซีวิวที่เป็นตัวแทนเอเจนซี่สถานที่ท่องเที่ยวอ่ะจะได้ราคาที่แบบค่อนข้างถูกเกือบจะถูกที่สุดแล้วล่ะขิงว่านะ ค่าต่อไปนะทุกคนก็คือค่าของฝากสำหรับส่วนตัวขิงเนี่ยเวลามีทริปมาเที่ยวเนี่ยค่าของฝากขิงจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่แต่ก็จะมีกลับไปบ้าง อย่างถ้าเรามาสิงคโปร์ของขึ้นชื่อของเขาก็คือหมูแผ่นใช่ไหมหมูแผ่นเนี่ยจะมี 2 ยี่ห้อที่ดังๆนะก็คือบีเชงเฮียงกับอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือลีมกีชุนที่ขิงซื้อมาเนี่ยแต่คราวนี้ที่เลือกซื้อลีมกีชุนเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นยี่ห้อหมูแผ่นที่แม้แต่คนสิงคโปร์เองอ่ะก็ชอบกินแล้วก็เขาเคลมว่าเปิดมานานถึง 80 ปี แล้วก็เป็นหมูแผ่นที่อร่อยที่สุดในสิงคโปร์ Signature Sliced Pork เนี่ยเขาขายอยู่ที่ 300 กรัม 10 5.60 เหรียญ 360 บาทนะทุกคน เราก็จะได้มาอย่างนี้ เขาจะห่อมาให้เราอย่างดีเลยนะร้านเนี้ย คือแบบห่อกระดาษข้างในชั้นหนึ่งใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีซองซีลมาแบบเนี้ย คือทุกด้านซีลหมดนะทุกคน แล้วก็สมมุติว่าถ้าเราเปิดกิน เราไม่ได้เอาไปฝากใคร เราเปิดกิน เขาเป็นถุงซิปล็อกด้วยนะ เป็นถุงซิปล็อกอย่างดี คือไม่มีกลิ่นเอาขึ้นเครื่องได้สบาย เป็นของฝากได้สบายเลย แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าไม่ทันได้ซื้อของฝากในเมืองนะ ที่สนามบินชางฮีนะทุกคน มีของฝากทุกชนิดที่บนเกาะสิงคโปร์มี ใครไม่สะดวกหิ้วของซื้อของไปตอนที่อยู่ในเมืองก็ไปซื้อที่สนามบินได้ ซื้อเสร็จแล้วก็บินกลับบ้านได้เลย สิงคโปร์นะทุกคน ในส่วนตัวของขิงนะ ขิงคิดว่าถ้าเราอยากจะเที่ยวให้ได้ครบทั้งสถานที่เที่ยวเด่นๆ สถานที่แลนด์มาร์ค แล้วก็สถานที่เที่ยวที่เขาแบบไปเที่ยวแบบฮิปสเตอร์กันอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้มันกำลังเป็นที่นิยมมากนะในสิงคโปร์เองหรือว่าในไทยอะไรเงี้ย ขิงคิดว่าควรจะใช้เวลาอย่างน้อยประมาณสัก 4 วัน 3 คืนนะ จะกำลังดีมากเลย เพราะว่า 3 วัน 2 คืนเนี่ยขิงคิดว่าสำหรับสถานที่เที่ยวเราอาจจะเก็บได้ไม่ครบ หรือถ้าเราเก็บได้ครบเนี่ยเราอาจจะเหนื่อยมาก ทีนี้เราจะมาดูค่าใช้จ่ายต่อวันบ้างว่าถ้าเราจะมาเที่ยวสิงคโปร์เนี่ยเราควรจะรู้ค่าใช้จ่ายล่วงหน้าคร่าวๆเนี่ยแค่ไหน เดี๋ยวขิงจะเขียนให้ดูเลย อันที่ขิงจะบอก อันนี้ที่ขิงจะเขียนให้ดูเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายของขิงนะทุกคน มันสามารถลดทอนหรือว่าเพิ่มได้ตามความชอบความต้องการของเราเลยนะ สิงคโปร์เนี่ยเขาเป็นประเทศที่มีค่าครองชีพสูงติดอันดับ1ใน3ของโลกทุกปีนะ สูงที่สุดติดอันดับโลก ค่ากินค่าครองชีพเขาเนี่ยจะสูงกว่าญี่ปุ่นกับเกาหลีอีกนะทุกคน
เมืองที่ค่าครองชีพแพงที่สุดในโลก สิงคโปร์เนี่ยเขาติดอันดับหนึ่งค่าครองชีพที่แพงที่สุดเนี่ย5ปีซ้อนติดต่อกันมาอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นการที่มาเที่ยวที่นี่อะไรเงี้ยอาจก็จะต้องทำใจตรงนี้นิดนึง เพราะว่าประชากรเขาก็ใช้ค่าใช้จ่ายประมาณนี้เหมือนกัน เขาไม่ได้มีราคานักท่องเที่ยวโดยเฉพาะหรือว่าราคาอะไร มันเป็นราคากลางที่เป็นค่าใช้จ่ายจริงๆของคนที่นี่อ่ะ ค่ากินเนี่ยนะขิงจะกินอยู่ประมาณ 20 SGD ต่อวัน ค่ากินเนี่ยขิงจะแบ่งเป็นแค่ 2 มื้อหลักๆนะทุกคน เพราะว่าโดยปกติเวลาเราตื่นขึ้นมาเราก็ไม่ได้กินข้าวเช้าเลยอยู่แล้ว หรือบางคนอ่ะซื้อค่าโรงแรมที่มันรวมข้าวเช้าแล้วอ่ะก็อันนั้นก็โชคดีไป แต่อย่างของขิงเนี้ยขิงตื่นมาขิงออกไปข้างนอกก็จะเริ่มกินที่มื้อบ่ายเลย หลังจากนั้นอีกทีก็จะเป็นมื้อเย็น ซึ่งเฉลี่ยแล้วขิงจะกินอยู่ที่ประมาณมื้อละ10 เหรียญ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณมื้อละประมาณ230 บาท รวมทั้งวันก็จะตกค่ากินอยู่ประมาณ460 บาท ค่าเดินทางที่นี่นะค่อนข้างราคาถูก จะเดินทางหลักอยู่ 2 วิธีก็คือรถเมล์แล้วก็รถไฟฟ้า ซึ่งแต่ละสถานีที่แบบจากสถานีนึงไปสถานีนึงอ่ะค่าใช้จ่ายจะไม่สูงเลย เพราะฉะนั้นขิงอ่ะใช้ตกอยู่ที่วันละประมาณ 6 เหรียญดอลลาร์สิงคโปร์เท่านั้นเอง ยิ่งมีบัตร Easy Link นะทุกคนยิ่งสะดวกมากขิงเติมเงินแค่แบบ2 ครั้งอ่ะ ต่อมานะทุกคนต่อมาก็คือค่าที่พัก ซึ่งโรงแรมที่พักเนี่ยที่ถูกที่สุดที่ขิงเคยพักในสิงคโปร์นะก็คือตกคืนละ 1,500 บาท อันนี้เราก็จะอยู่ได้ 2 คนใช่ไหมถ้าใครมากับเพื่อน ต่อคนมันก็จะลดลงไปแต่ขิงคิดที่เป็นคืนเนาะเพราะโรงแรมเขาไม่ได้คิดแยกหัวอยู่แล้ว ขิงก็จะคิดค่าใช้จ่ายต่อคืนก็คือ 1,500 บาท ตามโรงแรมถูกสุดที่ขิงเคยพัก ต่อมาคือค่าสุดท้ายที่ขิงเคยบอกคือค่าจิปาถะนะทุกคน ใน 1 วันอ่ะเราอาจจะไม่ได้กินแค่ข้าวมื้อหลัก เราอาจจะมีขนมมีอะไรแปลกๆ ให้เราลองชิม กาแฟบ้างชาไข่มุกบ้างหรือว่าอะไรที่เราอยากลองกินอะไรเงี้ยขิงก็เลยให้วันละประมาณ 300 บาทนะทุกคนสำหรับใครที่จะเข้าเครื่องเล่นอะไรอย่างเงี้ยขิงไม่ได้รวมไว้ในราคานี้นะ อันนี้คือค่าใช้จ่ายพื้นฐานสำหรับการเดินเที่ยว เดินถ่ายรูปในสถานที่ที่ไม่ได้เสียเงินนะทุกคน แต่ถ้าใครมาเที่ยวสถานที่ที่ต้องเสียเงินอ่ะจะต้องเพิ่มเข้าไปในนี้นะ แต่มันจะไม่ได้อยู่ในค่าใช้จ่ายรายวันที่ขิงเอามารวม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขิงจะรวมให้ดูว่าใน 1 วันเนี่ยถ้าเราจะต้องมาเที่ยวสิงคโปร์เนี่ยเราควรจะต้องมีเงินใช้ประมาณเท่าไหร่ ราคานะทุกคนก็ค่ากิน 460 ใช่ไหมบวกค่าเดินทาง 140 2 อันนี้รวมกันได้ 600 600 บวก 1,500 ได้ 2,100 2,100 บวกอีก 300 ได้ 2,400 per day ทั้งหมดก็คือ 2,400 บาทต่อวันนะทุกคน อันนี้ก็คือค่าใช้จ่ายต่อวันที่เราจ่ายจริงนะ อันนี้ขิงจ่ายจริงๆ แล้วขิงก็เอามาคิดให้ทุกคนดูว่าอย่างน้อยๆเนี่ยการมาอยู่สิงคโปร์ใน 1 วันเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณนี้ ไม่ได้กินอดอยากนะ ได้กินขนม ได้กินข้าวครบทุกมื้อ แล้วก็อยู่ดีอยู่โรงแรม เพราะฉะนั้นก็เป็นการเที่ยวที่แบบว่าโอเค ไม่ได้ลำบากอัตคัดขัดสนอะไร ก็อันเนี้ยขิงทำขึ้นมานะทุกคนเพื่อที่แบบเผื่อให้สำหรับใครที่ยังไม่เคยออกไปเที่ยวต่างประเทศครั้งแรก ลองทำดู ลองคิดดูลองประเมินดูว่าเราควรจะเก็บเงินเท่าไหร่เพื่อที่จะได้มาเที่ยวนะทุกคน ขิงอยากให้มันเป็นข้อมูลที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้สำหรับมือใหม่ที่กำลังจะเริ่มเที่ยว หรือว่าใครก็ตามที่เที่ยวอยู่แล้ว อาจจะแบบลืมไปคิดไม่ถึงค่านู่นค่านี่อะไรอย่างเงี้ย ขิงก็พยายามจะเอาประสบการณ์ที่ขิงได้อะมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดู แล้วก็ได้ลองเอาไปทำตาม ถ้าทุกคนเอาไปใช้แล้วได้ผลว่ามันดีหรือมันไม่ดียังไงอะไรเงี้ย ลองมาคอมเมนต์คุยกันใต้คลิปได้นะ ขิงจะรออ่านของทุกคนเลย ไปแล้ว บ๊ายบาย
I'm waiting at the doorstep, I'm finally home. I've been gone for too long. Standing here a while just to take it all in. Radio's playing our song. And then you stood there smiling at me, as so many times before.